สบายดีพี่น้อง คลิปนี้หม่อมจะพาพี่น้อง มาชมผักขะแยง อันนี้เป็นผักขะแยงนาปีบ้าน แถวบ้านหม่อมนี่แหละเนาะ เป็นผักขะแยงนาปี ที่หม่อมไป มันเกิดออกในทุ่งไร่ทุ่งนา ได้หม่อมน่ะไปจิ้มเอาเบี้ยมัน เอามาปลูกใส่กระถางแบบซี้พี่น้อง กระถางนี่ก็ทำจากกระตุกน้ำ กระตุกน้ำที่บ่ใช้แล้ว แล้วก็มาตัด มาตัดครึ่งหนึ่งเนาะ ตัดครึ่งของกระตุกหั้นก็สิได้สองกระถาง สิได้ทั้งปากกระตุกแล้วก็สิได้อัน ทั้งก้นกระตุกแบบนี้ ทั้งก้นกระตุกนี่ก็เจาะรูสี่รู ทั้งพื้นมันสี่รูเพื่อระบายน้ำ แล้วหม่อมก็เอาขี้งัวแห้งผสมกับแกลบกับดิน ผสมในปริมาณที่เท่ากันแล้วก็ เอามาใส่กระถางนี่แหละดินนะ แล้วก็เอาผักขะแยงมาปลูกใส่แบบซี้ แต่ว่าตอนนี้นะเพิ่นเกิดเชื้อราแล้วพี่น้อง ปกติใบเพิ่นสิบ่ด่างแบบนี้ มันสิมีกระถางหนึ่งอยู่ตอนตอนปลูกทำอิฐน่ะ แล้วมัน มันเป็นด่างๆกระถางหนึ่ง บัดบัดเอามาตั้งใส่กันแล้วก็เลยติดกันไปเบิดเลย หอมหอมเลยพี่น้อง อันนี้บ่แม่นผักขะแยงอันนี้นะ มันเกิดมา หม่อมปลูกไว้ขายเนาะ หม่อมขายถังกระ กระถางละสี่สิบบาท กระถางซุมนี้สิบ่ทันมีอันใบลายปานใดใบด่างปานใด เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเริ่ม เพิ่นบ่ทันติดเนาะ แถวนี้นี่เริ่มติดมาแล้วใบสีด่างๆ อาจจะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง กระถางสี่สิบบาท แต่พวกน้อยๆแบบนี้นะหม่อมขายอยู่เป็นจอกเนาะ ปลูกใส่จอกก็เจาะรูเพิ่น ทั้งก้นเพิ่นสิเจาะ เจาะเป็นรูเป็นรูเพื่อระบายน้ำ หม่อมขายจอกละสิบบาท สามจอกซาวบาท หอมหอมงามแรงอีหลีช่วง ตอนนี้กำลังงามพอดีงาม ใบมนๆแบบนี้ ใบแบบนี้สิหอมแรง ปลูกไว้หลายหลายกระถางอยู่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มขายไปนำแล้ว ก็สิต่อแสงแหน่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือวางอยู่ในโฮมเนาะว่าอยู่ในหน้าร้านขายขายของ แต่ว่าอาจสิมีแดดส่องแหน่ แต่ถ้าจะดีจะดีกว่านี้ก็ใช้วางให้ถูกแดดตรงๆเลยเนาะ เพิ่นจั่งใบเพิ่นจั่งบ่อั่ว หม่อมสิวางไว้แบบนี้เนาะ ไว้อยู่หน้าร้านขายของ ก็สิมีแสงแดดส่องถึง นี่ก็คือหน้าร้าน ร้านขายของหม่อมเองเนาะ ก็เอาผักขะแยงมาวางไว้แบบนี้เนาะ เพื่อขายคนมาแขกคนมาซื้อของในร้านเขาเจ้าก็สิซื้อผักขะแยงไปนำแล้วก็บางบางทีก็ไปส่งตามหมู่บ้านนำเนาะ ส่งให้ลูกค้าตามหมู่บ้านนำอันนี้อันน้อยๆนี่ก็แตแตก ถ้าเราเด็ดไปเนาะเราเด็ดต้นใหญ่ๆนี่นะเราเด็ดต้นเนี่ยยอดใหญ่ๆแบบนี้เวลาเด็ดแล้วเราก็สิเอาฝุ่นมาใส่ มันก็สิแตกแตก แตกใหม่เนาะสิแตกยอดใหม่ ฝุ่นก็คือง่ายๆเลยเนาะเอาขี้งัวแห้งเพิ่นมักขี้งัวแห้งใส่ขี้งัวแห้ง เพิ่นก็สิแตกเนาะ เวลาเวลาเด็ดยอดใหญ่ๆเด็ดไปกินเนาะไปใส่ใส่แกงหน่อไม้ผักขะแยงนี่เด็ดแล้วแล้วก็เอาขี้งัวแห้งมาใส่รดน้ำรดน้ำมื้อละเทื่อก็ได้หอมรดน้ำมื้อละเทื่อนี่เพิ่นสิแตกแบบนี้เลยพี่น้อง เวลาเด็ดสมมุติเด็ดในนี้เนาะยอดเพิ่นยอดซุมที่โป่งใหม่นี่ก็สิใหญ่ขึ้นมาแทนเลยอันนี้เป็นผักขะแยงนาปีเด้อพี่น้องบ่แม่นผักขะแยงแบบว่าผักขะแยงมันสิมีสองผักขะแยงเนาะผักขะแยงอิหยังเกาะที่เขาเจ้าขายยามยามหน้าแล้งอะผักขะแยงนั่นสิบ่หอมแบบนี้เนาะตัวนี้หอมกว่าอันนี้ผักขะแยงนาปีที่เกิดอยู่ในนาข้าวที่เพิ่นเกิดเองตามธรรมชาติแล้วหม่อมก็ไปจิ้มเอาเบี้ยเพิ่นมาจิ้มเอาเบี้ยเพิ่นมาปลูกใส่จอกแบบนี้ สิบบาท ใส่เก็บใส่แกงหน่อไม้ได้เทื่อหนึ่ง ได้ได้หม้อหนึ่ง แล้วก็ให้เพิ่นปรุงใหม่อีกเนาะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเอาฝุ่นใส่แล้วก็เก็บได้เรื่อยๆ เสียแต่เพิ่นเป็นเชื้อราเนาะเพิ่นติดกันเพิ่นเป็นใบ นี่เพิ่นเป็นใบแบบนี้ ทำอิฐอะเพิ่นเป็นอยู่กระถางเดียว แล้วเอามากระถางมาตั้งใส่กันเนาะมาตั้งใกล้กันแล้วติดกันเบิดเลยอันนี้ก็สิเป็นหน้าทางเนาะ เป็นหน้าทางข้างนอกก็สิทางดินแดงแบบนี้แหละพี่น้อง เอามือจับแบบนี้ก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย หอมหอม มีกลิ่นกลิ่นแห้ง จับซื่อๆแบบนี้ ก็ติดกลิ่นหอมแล้วมันอยากต่อแสงอะบ่ต่อแสง ตัวจริงมันสีเขียวงามๆเลยพี่น้อง แต่ว่าเวลาถ่ายมันจะออกเหลื่อมๆได้ก็บ่ฮู้ มันตัวจริงมันสิออกแบบเขียวๆเลย แต่ในกล้องมันสิเป็นแบบ มันมันมันต่อแสงเนาะมีแต่แนวผักอันใส่แกงหน่อไม้เนาะ อันนี้ก็ผักมะแงะ มะแงะก็ปลูกใส่กระถางคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี